ถ่ายยังไงให้แสงสวย แสงที่ดีเปลี่ยนภาพธรรมดาให้มีชีวิต แสงคือทุกอย่าง และนี่คือ 6 เทคนิคใช้แสงธรรมชาติให้ภาพดูสวย เทคนิคที่ 1 ถ่ายช่วง Golden Hour ถ่ายตอนเช้า 6-8 โมง หรือเย็น 5-6 โมง แสงเช้า แสงเย็น อบอุ่น นุ่มนวล ไม่แสบตา เหมาะกับการถ่ายภาพที่สุด เทคนิคที่ 2 วันครึ้มฟ้าฝน แสงฟ้าครึ้มเท่ากับเงานุ่ม เหมาะกับการถ่ายภาพคนและของใกล้ๆ เทคนิคที่ 3 หลีกเลี่ยงแสงแรงตรงกลางวัน กลางวันแสงแรงเท่ากับเงาแข็ง หากเลี่ยงไม่ได้ใช้ร่มเงาหรือถ่ายในที่ที่มีแสงกระจาย เทคนิคที่ 4 ใช้แสงรอดผ่าน ถ่ายผ่านต้นไม้ ผ้าม่านหรือหน้าต่าง จะได้แสงที่ดูมีมิติ มีเรื่องราว เทคนิคที่ 5 หันหน้าเข้าหาแสง หรือลองย้อนแสง ลองเปลี่ยนมุมหันเข้าหาแสง หรือถ่ายย้อนแสงเพื่อได้อารมณ์ภาพที่น่าสนใจ เทคนิคที่ 6 แตะจอเพื่อคุมแสง แตะจอเพื่อปรับความสว่าง คุมแสงได้ง่ายด้วยมือเรา ภาพสวยเริ่มที่แสง แค่เข้าใจแสง ทุกที่ก็เป็นสตูดิโอได้